โอ้โหเบ็ดอันนี้นี่มันแบบระดับ god อะครับน้องๆดูดิผมกดแค่แบบนี่สองสามครั้งเห็นปะมันชิงมันชิงแล้วมันก็ไอหลอดข้างล่างขาวๆอะเห็นปะมันก็จะแบบพุ่งขึ้นมาด้วย มัน easy มากแค่ทุกคนมีเบ็ดอันเนี้ยผมบอกเลย มาดิครับผมก็มาดิครับผมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหจะหลุดจะหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ใจเย็นๆโอ้โหทุกคนดูหนวดทุกคนดูหนวดซะก่อนโอ้โห แบบเดี๋ยวจะเชื่อเฮ้ยเฮ้ยเบาค่ะเบาค่ะเบาเบาค่ะเบา ชิงชิงชิงฟันฟันยับยับโอ้โหโอ้โหโอ้โหฟันยับยับฟันยับยับเกินไปเกินไปเปล่าโอ้โหเบ็ดโหดมากฟันยับเลยทุกคนฟันแบบโหดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาค่ะเบาโอ้โหฟันยับอ้าวเลยเกี้ยวผมก็กราบสวัสดีเด้อเวฟหน้าผมเลยด้วยเกม Roblox ใน map Fisch กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอ้โหแสงข้างหลังนี่มันแยงตาสวยสดงดงามซะเหลือเกินแต่ว่าแสงมันจะไปสวยสู้สิ่งนี้ได้ยังไงโอ้โห ก็มาดิครับถ้าถามผมว่าเบ็ดนี้มาได้ยังไงคลิปที่แล้วพี่ยังกระจอกอยู่เลยนะครับผมผมจะกระซิบบอกทุกคนเบาๆนะห้ามไปบอกคนอื่นนะผมกระซิบบอกทุกคนเบาๆเลยคือจริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วผมก็เขียนสคริปต์ run ใน map นี้เพื่อ hack เอาเบ็ดนี้มาแบบฟรีๆทุกคนถ้าใครอยากได้นะคอมเมนต์บอกเอาไว้เลยเดี๋ยวผมจะเอาสคริปต์มาแจกให้ทุกคนอย่างแน่นอนหุยจะบ้าหรือเปล่าอะไรกันครับเนี่ยเลอะเทอะไม่มีโปรเปอร์อะไรทั้งนั้นแหละไร้สาระนะครับผมพอดีว่าผมมีเพื่อนรวยเพื่อนเทพเพื่อนเก่งอะครับน้องๆผมก็เลยให้เพื่อนนี่แหละแบกพาไปเอาเบ็ดอันนี้ซะจบ <laughs> คือเรื่องมีแค่นั้นเลยเว้ยคือจากคลิปที่แล้วที่ทุกคนเห็นผมยังกระจอกอยู่เลยคือจริงๆผมยังกระจอกจริงๆเว้ยแล้วเพื่อนผมมันก็เล่นแบบเวลร้อยกว่าคือมันเล่นเป็นบ้าไปเลยเว้ยแล้วคนนี้ผมก็เลยให้มันแบกด้วยการเอาปลามาให้ผมไปขายแล้วผมก็ได้ตังค์ใช่ไหมได้ตังค์แสนห้าปุ๊บผมก็นั่งเรือไปกับมันที่ที่สักที่หนึ่งอะเออตามคลิปเนี้ยนะแล้วมันก็พาผมไปเปิดประตูอะไรไม่รู้อะเพื่อแบบว่าไปเอาเบ็ดอันเนี้ยนะครับผมเพื่อไปซื้อเบ็ดอันนี้มาใช้ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะตอนนี้ผมก็ได้ครอบครองเบ็ดที่สุดยอดแล้วพอสมควรผมลองไปตกมันแล้วเว้ยคือมันแบบมันนิ่งมากๆคนมันนิ่งแบบโอ้โหนิ่งสุดยอดนะผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปตกเออปลาหมึกยักษ์กันด้วยนะผมอยากตกปลาหมึกยักษ์สำหรับคลิปนี้นะผมเออพอจะรู้แล้วว่ามันอยู่ที่ไหนแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยกูมีตังค์อยู่หมื่นเจ็ดไงเพราะกูเพิ่งซื้อเบ็ดไปแบบว่าหลังไมค์เลย กูซื้อเรืออะไรได้บ้างวันนี้ขอ speed แบบเร็วๆหน่อยได้ปะแปดสิบห้าหมื่นห้าอ่ะกูซื้อนี่เลยสปีดโบ๊ทหมื่นห้า spawn ไปเลยจากคุณหนูโอเค นี่ครับผมเราจะไปเกาะ snow กันนะผมแบบว่าก็พอเล่นเป็นบ้างแล้วนะคลิปที่แล้วกูแบบอ่อนหน่อมมากนะผมถามเพื่อนผมนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ผมก็เริ่มมีความเอ่อมีความรู้บ้างแล้วเออแต่ว่าก่อนอื่นกูต้องหาเกาะ snow ก่อนแม่การที่เรามีเพื่อนดีเพื่อนรวยเพื่อนเก่งนี่มันดีจริงๆนะครับผมก็แค่เกาะเพื่อนแค่นั้นเองจบมันคือตรงซอกหินตรงนี้หรือเปล่านะกูจำไม่ได้แล้วแต่เหมือนจะใช่นะครับผมผมขอ แวะมาดูนิดหนึ่งเออคุ้นคุ้นนี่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 ใช่เลยใช่เลยเออนี่แหละคราวที่แล้วหลังไมค์นะผมเพื่อนผมแม่งพามาตกตรงนี้เว้ยมาดูว่าไอ้ตรงนี้แม่งตกหมึกยักษ์ได้ผมก็เลยจะนี่แหละจุดนี้แหละที่เราจะแคมป์กันยาวๆในแก้ว <laughs> ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมเตรียมเบ็ดไม่ใช่เตรียมเบ็ดเตรียมเหยื่อมาพอสมควรเล็กน้อยนะนี่ใส่เหยื่อหัวปลาไปเลยปะและนอกจากผมจะได้ครอบครองเบ็ดอันนี้แล้วผมแน่นอนว่าผมก็ไป enchant มาด้วยทุกคนเพื่อนพาไปอีกนั่นแหละครับผมเพิ่มอัตราการล่อปลา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเป็นยังไงใช่ไหมเป็นยังไงก็คืออย่างนี้ทุกคนที่ enchant มาคือ shake หนึ่ง shake สอง shake สาม shake สี่โอ้โหติดเบ็ดทันที shake แค่สี่ห้าครั้งคือแบบปลาติดเบ็ดทันทีประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะคุณแม่ขาแล้วมันมีระบบแบบฟันปลาดูนะดูดีๆนะมันจะแบบชิงชิงชิงเห็นปะเห็นปะมันชิงนะผมคือมันชิงเพื่อให้ปลาเนี่ยมันนิ่งขึ้นเว้ยแล้วมันก็เพิ่มหลอดขาวๆข้างล่างให้มันติดไวขึ้นด้วยแบบโอ้โหเบ็ดอันนี้นี่มันแบบระดับ god อะครับน้องๆดูดิผมกดแค่แบบนี่สองสามครั้งเห็นปะมันชิงมันชิงแล้วมันก็ไอหลอดข้างล่างขาวๆอะเห็นปะมันก็จะแบบพุ่งขึ้นมาด้วย มัน easy มากแค่ทุกคนมีเบ็ดอันเนี้ยผมบอกเลยแต่เพื่อนผมกว่าที่มันจะพาผมไปซื้อเบ็ดอันนี้ได้นะมันก็ฟาร์มพอสมควรเลยนะครับผมผมไม่รู้ว่ามันไปเจออะไรมาบ้างนะ <laughs> คือผมไม่รู้หรอกว่ามันไปเจออะไรมาบ้างนะผมแค่ตามไปบอกว่าผมบอกมันนะว่าถ้ามึงจะไปซื้อเบ็ดอ่ะมึงเอากูไปด้วยแค่นั้นแหละจบ <laughs> ผมไม่รู้หรอกว่าเจออะไรมาบ้างผมแค่รู้ว่ากูจะเกาะไปกับมันเออตามนั้นนะครับผมใครที่อยากรู้ว่าเบ็ดนี้หายังไงนะ YouTube น่าจะมีเยอะแยะทุกคนก็ตามหาดูได้นะครับผมแต่คลิปเนี้ยกูบอกเลยว่าหมึกยักษ์แม่งต้องเป็นของกูและมากูจะตกยาวๆไปเลยรอเสียงติ้งนะครับผมมันจะมีแบบติ้งอยู่ถ้าติ้งเนี่ยคือแบบปลาดีเว้ยคือกูก็เริ่มเล่นเป็นแล้วไงมีประสบการณ์ไงเพื่อนสอนอะไรเงี้ยเออขอพูดหน่อยเถอะคลิปที่แล้วกูยังแบบอ่อนหน่อมอยู่เลยอ่อนหน่อมจะจัดแล้วนอกจากที่ว่ามันจะทำให้ปลานิ่งนะเบ็ดอันนี้คือแบบมันเพิ่มโชคด้วยนะทุกคนโชคในการจับปลาคือเบ็ดอันนี้แม่งสุดจะเชื่อจริงๆนะมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โห แม่ละกูไม่อวยแล้วกูไม่อวยแล้วทุกคนต้องลองครอบครองแล้วเอามาตกด้วยตัวเองดูนะครับผมมันแบบสุดจะ perfect perfect เลยอะเนี่ยโอ้โหกดสองสามทีติดกูเลยจะเชื่อแล้วนิ่งแบบนิ่งจัดนิ่งจัด มาดิครับผมก็มาดิครับผมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหจะหลุดจะหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ใจเย็นๆโอ้โหทุกคนดูหนวดทุกคนดูหนวดตะก่อนโอ้โห แบบเดี๋ยวจะเชื่อเฮ้ยเฮ้ยเบาค่ะเบาค่ะเบาเบาค่ะเบา ชิงชิงชิงฟันฟันยับยับโอ้โหโอ้โหโอ้โหฟันยับยับฟันยับยับเกินไปเกินไปเปล่าโอ้โหเบ็ดโหดมากฟันยับเลยทุกคนฟันแบบโหดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาค่ะเบาโอ้โหฟันยับเอาดิเอาดิมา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  เกินไปเปล่าครับทุกคนไม่คิดว่าจะมาไวขนาดนี้นี่ผมใช้เวลาอัดไปประมาณเท่าไหร่วะสิบถึงสิบห้านาทีได้มาแล้วผมนึกว่าแบบคือผมเตรียมใจมาแบบสักชั่วโมงหนึ่งเลยนะเว้ยแต่แบบ กูได้แล้วว่ะคือกูได้แล้วว่ะเฮ้ย what the heck เฮ้ยเดี๋ยวดิเอ๊ะอันนี้มันตัวเล็กอะผมว่ามันใหญ่ได้อีกว่ะเพราะว่าที่ผมเคยเห็นน่ะคนเขาตกใหญ่กว่านี้นะผมใหญ่แบบโอ้โหล้นจออ่ะเออมันต้องใหญ่ล้นจอเว้ยอันนี้มันน่าจะเป็นแบบลูกมันหรือเปล่าตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ที่กูต้องการคือแบบใหญ่ล้นจอว่ะโทษทีขอโทษทีนะไปกันต่อครับผม <laughs> มาแล้วตัวแรกอย่างน้อยกูก็มีลงแล้วอะอย่างน้อยกูก็มีลงแล้วคลิปเนี้ยดักดักไว้ก่อนแล้วตัวหนึ่งเออแต่ว่าเป้าหมายของกูก็คือแบบใหญ่ยักษ์ไงไซส์ใหญ่ยักษ์อะเออเดี๋ยวนะคือเหยื่ออันนี้มันเหลือจะเชื่อไปปะวะมันบัฟอะไรของมันวะทุกคนดูนะผมย่อนเบ็ดลงไปนะปึ๊บแล้วก็ปึ๊บเห็นปะคือกูยังไม่ทันเอาเมาส์ไปกดคำว่าเช็คเลยมันติดแล้วอะว่าแต่เฮกแล้วไม่ใช่ตัวเดียวนะอะเดี๋ยวดูตัวถัดไปเดี๋ยวดูตัวถัดไปนะเอ่อโป๊ะปึ๊บจุ่มโป๊ะปึ๊บเห็นปะว่าแต่เฮกเบ็ดไอไม่ใช่เบ็ดพูดผิดเหยื่อเหยื่ออะไรของมันวะเฮ้ยโหโคตรโกงเลยอะแบบจุ่มปุ๊บติดปั๊บจุ่มปุ๊บติดปั๊บนี่อีกแกโอ้โหเล็งรอบจะจัดนะสุดยอดว่ะพลังพลังของเหยื่อนี่มันสุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยติงว่ะปลาอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหวิ่งใจเย็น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 โอเคโอเคนิ่งไว้นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้ลูกนิ่งไว้นิ่งไว้เอ้ยเบาเบาค่ะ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 มาดิมาเอ้ยเบาค่ะเบาค่ะเบาเบารีบไปไหนเนี่ยเฮ้ยเอ้ยมามาเอ้ยนิ่งไว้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 สวยเฮ้ยปลาอะไรอะ moonfish เหรอแบนแต่เลย โอ้ยติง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 อันนี้ติงอันนี้ติงปลาอะไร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 ปลาชิงชิงไปฟันฟันยับนิ่งค่ะนิ่งค่ะนิ่งค่ะนิ่งเลยค่ะนิ่งเลยค่ะฟันฟันยับยับไปเฮ้ยนิ่งค่ะนิ่งค่ะนิ่งค่ะอึ๊บอึ๊บ อ๋อแร่เหรอหิน enchant โอเค อุ้ยไอคนข้างๆผมมันตกในปลาหมึกยักษ์ทุกคน อุ้ยเฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่าไอ้นี่หนวดมันยาวใหญ่จังวะเฮ้ยอยากได้บ้างอ่ะโอ้ยอยากได้บ้างอ่ะเดี๋ยวผมขอดูนะตอนมันขึ้นมามันจะใหญ่ขนาดไหนอย่าบอกนะว่ามึงจะตกไม่ขึ้นอ่ะเบ็ดมึงดู ดูแบบโอ้โหสุดเท่กว่ากูอีกนะเว้ยเฮ้ยว่ามึงเย่อนานไปเปล่าเพื่อนเพื่อน เพื่อนกูว่ามึงเย่อนานไปนะเพื่อนเอ้ยเฮ้ยอันนี้มึงค้างหรือเปล่าวะหรือยังไงวะคือคือคือนี่ผมตัดนะทุกคนในคลิปอาจจะเห็นว่ามันแบบฉึบฉึบฉึบคือผมตัดนะเว้ยมึงไม่ได้ค้างใช่ไหมคือตอนนี้มันเยอะมาเกือบหนึ่งนาทีโอ้โหมาแล้วโอเคกูรู้นึกว่ามึงค้างไงขอดูหน่อยได้ปะ นี่เอ้ย เอ้ยตัวเท่าผมว่ะทุกคน ตัวเท่ากันนะเว้ยเห็นปะ เฮ้ยผมใหญ่กว่ามันด้วยเหอะ อุ้ยมันขิงกลับโอ้โห ขิงมาขิงกลับไม่โกงไงขอโทษ ไอเราก็นึกว่าจะใหญ่กว่าของเราโถอุตส่าห์รอดูตั้งนานแล้วพี่แกก็เยอะซะนานจะนะเกือบนาทีหนึ่งอะเหลือจะเชื่อ เฮ้ยติ้งมาดิครับผมติ้งมาดิครับผมปลาอะไรเอ่ยรอบนี้เป็นปลาอะไรเอ่ยเฮ้ โอ้โหตกตั้งนานกว่าจะติ้งทีแม่งเอ้ยติ้งทีกูอย่าปล่อยให้มันหลุดไปละอย่าปล่อยให้มันหลุดไปงัดขึ้นมางัดขึ้นมา moonfish เบื่อแล้วอุ้ยแต่มันเป็น moonfish ใสด้วยทุกคนดูดิใสๆอ่ะอุ้ยแม่งโคตรเท่เลยวะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยติ้งอีกแล้วไงแล้วติ้งอีกแล้วไงครับผมขยันติ้งซะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะอะไรอ่ะทำไมดีดขนาดนี้อ่ะทำไมดีดขนาดนี้อ่ะและขยันติ้งจะด้วยไงขยันติ้งเฮ้ยเฮ้ยเบาค่ะเบาค่ะเบาค่ะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนิ่งไว้เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ดุไม่ด่านี่ไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหมใจเย็นใจเย็นเย็นรีบไปไหนอ่ะเฮ้ยเอ๊ะ นิ่งไว้นิ่งไว้น่ารักจ้าน่ารักนิ่งไว้อ่านะโอ้ฟันฟันยับโอ้โหเบ็ดฟันยับเบ็ดฟันยับครับผมและ moonfish อีกเช่นเคยมึงมาทำอะไรมากมายวะฮะกูไม่เข้าใจปลาหมึกยักษ์มันไม่โผล่มาแล้วว่ะทุกคนหลังจากที่ได้ตัวแรกไปก็ไม่มีวี่แววที่มันจะโผล่ตัวถัดไปมาเลยนะผมที่ผมตกมาเฮ้ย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 ทำไมมันฟ้าเฮ้ยทำไมมันติ้งฟ้าเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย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 มันวิ่งแบบวิ่งแบบแปลกๆนะวิ่งแบบแปลกแปลกแปลกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็เฮ้ยใจเย็นใจเย็นแม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขึ้นเกตข้างล่างช้ามากเกตข้างล่างขึ้นช้ามากทุกคนเกตฟันฟันฟันสวยสวยสวยมากสวยมากโอ้โหใจเย็นใจเย็นปลาอะไรอ่ะปลาอะไรอ่ะเฮ้ยแอตแลนติส ไก่งวง What the heck แล้วทำไมไก่งวงมันถึงไปอยู่ในน้ำได้วะไม่เข้าใจโอ้โหโคตรเท่ครับผมสีฟ้าเอาว่ะไม่เป็นไรกูไม่ได้หมึกกูไม่เป็นไรกูได้ไก่งวงก็ได้รู้สึกว่าเป็นระดับแบบสีม่วงเลยนะครับผมไม่ธรรมดาจริงๆว่างานนี้โอเคทุกคนเวลยี่สิบแปดแล้วนะมันไม่มาจริงๆว่ะไอปลาหมึกยักษ์ตัวที่สองของเราไม่เป็นไรป่ะเราไปขายดูกันดีกว่าว่าคลิปนี้เราได้ตังค์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราได้ผลผลิตเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปดิเออเราได้ผลผลิตจากการขายปลาได้กี่บาทกันเชียวเอ๊ะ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 ก่อนอื่นกูขอติดดาวไอ้ปลาหมึกยักษ์กับไก่งวงเอาไว้ก่อนนะเพราะว่ากูอยากเก็บเอาไว้ดูเอาไว้โชว์ไก่งวงติดดาวไว้โอเคปลาหมึกยักษ์โอเคที่เหลือขายให้หมดเลยจ้า คุณพ่อค้าครับผมจัดไปเท่าไหร่ สี่หมื่นหก What the heck สี่หมื่นหก เกินไปเปล่าคุณแม่ ว่ากูลาออกจากที่ทำงานแล้วมาตกปลาดีกว่าวะถ้าจะรวยนะโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจากไปกับหมึกยักษ์ตัวนี้นะผมจัดมาหนึ่งตัวเน้นๆสำหรับเบ็ดใหม่ของเราในคลิปนี้นะครับผมเป้าหมายสำเร็จลุล่วงครับผมอย่างน้อยก็ได้หมึกยักษ์มาครอบครองหนึ่งตัวนะคราวนี้ใครขิงกูขอขิงกลับเลยไอ้หมึกตัวเนี้ยกูบอกเลยก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะสามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye คลิปนี้บอกเลยว่าผมตกโคตรนานเลยนะเว้ยเอาจริงๆคือในคลิปอาจจะเห็นว่ามันสั้นนะแต่ว่าผมใช้เวลาตกจริงๆอ่ะแม่งเกือบ สี่ห้า ชั่วโมงได้เลยนะเว้ยกูพูดตรงๆเลยนะ